สวัสดีครับ ผมโด่งนะครับ วันนี้เราอยู่กับบ้านปูนะจากคลิปเดิมเนี่ยวิเคราะห์หุ้น Land House ได้รับการรับชมแล้วก็การคอมเมนต์เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก็เป็นการลงรายละเอียดของผลประกอบการงบแสดงฐานะการเงินและรวมไปถึงงบกระแสเงินสดนะทั้งกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงาน กิจกรรมลงทุน แล้วก็กิจกรรมจัดหาเงินรวมถึงเงินปันผลด้วยนะครับ ทีนี้วันนี้เราจะมาสรุปในภาพรวมของบ้านปูบ้านปูเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่มี Market Cap ประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาท มี Set อี เอส จี Rating ระดับ Triple A มาดูที่กราฟราคานิดหนึ่ง ถ้าดูย้อนหลังไปในส่วนของบ้านปูเนี่ย ก็ต้องบอกว่าถ้าพิจารณาในส่วนของเงินปันผลก่อนนะ เขาก็จะมีการจ่ายปันผลเนี่ยสองรอบนะในหนึ่งปีนะครับ ก็จะเป็นผลประกอบการในครึ่งปีแรกแล้วก็ในส่วนของผลประกอบการของครึ่งปีหลัง ทีนี้ถ้าดูจากกราฟเนี่ยบ้านปูเนี่ยมีขึ้นแล้วก็ลงนะ มีลงหนักๆเลยก็คือช่วงโควิด มีสัญญาณ อี เอ็ม เอ เริ่มตัดเส้น สองร้อย ขึ้นมา อ่า แล้วก็มีขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงช่วงปลายปี สองสอง นะ ราคาก็เริ่มขยับ เอ่อ ลงมา นะ และปัจจุบันเองเนี่ย ในช่วงเดือนกันยานะของปี สองสี่ มีเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ย เริ่มที่จะตัด เอ่อ เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วนะครับ และในส่วนของ อาร์ เอส ไอ เนี่ย เรียกได้ว่ามีสัญญาณ Up Trend นะครับ ทั้ง สามสิบ นาที หกสิบ นาที ไปจนถึง หนึ่ง วันเลยทีเดียวนะ ปัจจุบัน อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ในระดับที่สูงนะ แล้วก็มีเส้น อี เอ็ม เอ นะ ถ้าขยายให้ดูเนี่ย ก็คือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ย มีการตัดเส้น สองร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีแท่ง ในวันที่ ยี่สิบ วันเดียวเนี่ย มีแท่งการเข้าซื้อเนี่ย ในระดับที่สูงมาก กระโดดจาก หกจุดหกห้า เนี่ย เป็น เจ็ดจุดสี่ศูนย์ บาทในวันเดียวนะครับ ก็มาดูที่ข่าวนิดนึงนะ เรียกได้ว่ามีข่าวดีหลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านปู bcpg อ่า ก็บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับอานิสงส์ของดอกเบี้ยขาลงบาทแข็งค่า อ่า แล้วก็หุ้นของบ้านปูเนี่ย อ่า เปิดแรง อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ รับประเด็นบริษัทย่อย ไอ พี โอ ในตลาดนิวยอร์กนะ ก็ อ่า ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นข่าวดี อ่า มันก็เลยทำให้ราคาของหุ้นบ้านปูเนี่ยขยับขึ้นไป อ่า อ่า สูงมากในวันเดียวนะครับ ทีนี้เราจะไปดูที่พื้นฐานนิดนึงนะครับ จากลักษณะการประกอบธุรกิจแล้วก็โครงสร้างรายได้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเขามีธุรกิจ อ่า หลักๆก็เป็นเหมืองถ่านหินนะครับ มีการกระจายการลงทุนไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติ พลังงานแสงอาทิตย์ อ่า หรือว่า renewable นะ แล้วก็มีการกระจายอยู่ทั่วภูมิภาค มีประเทศไทย อ่า มีเวียดนาม ออสเตรเลีย อเมริกา นะครับ อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น แล้วก็ประเทศจีน นะ ก็ เรียกได้ว่ามีการกระจายทั้งในระดับประเทศและก็ในระดับ portfolio ของพลังงานนะครับอย่างประเทศจีนเนี่ยในการใช้พลังงานในการผลิตนะเขา เนื่องจากพลังงาน renewable เนี่ยทั้งลมทั้งแดดเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะเซิร์ฟการผลิตในภาคการผลิตของประเทศจีนได้เพราะว่าเขาใช้ไฟเยอะนะอย่างแดดเองเนี่ยก็ได้ สี่ถึงห้า ชั่วโมงต่อวันนะ ส่วนพลังงานลมเนี่ยก็ยังไม่ได้นิ่งขนาดนั้นนะครับมันก็เลยทำให้ ในภาคของการผลิตเนี่ยก็ยังต้องใช้พลังงานความร้อนประเภทอื่นนะที่มันสามารถจ่ายไฟได้นิ่งแล้วก็คงที่นะเพื่อที่ตอบสนองตอบโจทย์ความต้องการของภาคการผลิตที่ต้องการใช้พลังงานที่สูงได้นะครับซึ่งบ้านปูเนี่ยเรียกได้ว่ามีการกระจายพลังงานที่ครอบคลุมความต้องการของผู้บริโภคได้นะครับ เข้าสู่งบการเงินนะมาดูที่รายได้จากการดำเนินธุรกิจก่อนเลยก็ต้องบอกว่าในปีสองสองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีรายได้กระโดดนะครับถึง สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะ ในส่วนของครึ่งปีแรกของปีหกเจ็ดเนี่ยสองพันยี่สิบสี่เนี่ยก็คือ มีรายได้ แปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะซึ่งถ้าดูเทียบเทียบ quarter กันแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาพอสมควรใน quarter ที่สองเนี่ยมีรายได้ สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท ถัดมาในส่วนของกำไรขั้นต้นเนี่ย เรียกว่าด้อยกว่าปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าจับบวกกันเนี่ยก็คือประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านขณะที่ครึ่งปีแรกของปีสองสี่เนี่ย สองหมื่น ล้านนะครับ ผมก็ได้มีการจัดทำข้อมูลย้อนหลังให้แยกเป็นรายปีแล้วก็ราย quarter ให้ท่านนักลงทุนเนี่ย ได้ดูว่า quarter ไหนที่มีการกระโดดเยอะนะหรือว่าปีไหนที่มีการสวิงของรายได้เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วก็สามารถมอนิเตอร์หรือว่าคาดการณ์ได้ล่วงหน้า มันก็จะทำให้เราเห็นข้อมูลย้อนหลังด้วยนะครับถัดมาจากกำไรขั้นต้นนำไปทำเป็นอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยก็จะเห็นว่า อัตรากำไรขั้นต้นของบ้านปูเนี่ยก็ต้องเรียกว่า อยู่ในระดับประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในครึ่งปีแรกนะครับก็ ลดลงจากปีที่ผ่านมาพอสมควร ซึ่งแน่นอนกำไรขั้นต้นเนี่ยก็คือ เอากำไรขั้นต้นเมื่อสักครู่นะครับที่เป็นรายได้ลบต้นทุนเนี่ยหารด้วยรายได้จากการดำเนินธุรกิจแล้วก็คูณด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งก็เป็นการวัดว่าความสามารถในการควบคุมต้นทุนสินค้าหรือว่าความสามารถในการขยับราคาขายนะก็จะสะท้อนมาที่อัตรากำไรขั้นต้นตรงนี้นะครับถัดมากำไรสุทธิก็คือหักค่าใช้จ่ายต่างๆไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นต้นทุนขายค่าใช้จ่ายบริหาร เอส จี เอ็น เอ หักดอกเบี้ยแล้วก็ภาษีเนี่ยก็จะเห็นว่า ในปีนี้ครึ่งปีแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำกำไรสุทธิ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทนะก็เหมือนเดิมครับมีการทำข้อมูลย้อนหลังให้ถัดมามาดูที่อัตรากำไรสุทธิก็จะเห็นว่าอัตรากำไรสุทธิย้อนหลังของบ้านปูเนี่ย ก็เรียกได้ว่ายังไม่ได้มีอัตรากำไรสุทธิที่สูงมากนะอยู่ที่ระดับประมาณเกือบเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองขณะที่เมื่อย้อนหลังกลับไปในปีสองหนึ่งหรือว่าสองสองเนี่ยมีอัตรากำไรสุทธิอยู่ในระดับที่ดีมากๆนะครับประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสี่จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ถัดมามาดูที่ผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นนะก็ต้องบอกว่าจากข้อมูลย้อนหลังเนี่ยบ้านปูเขาสามารถทำได้ดีกว่านี้นะเนื่องจากจะเป็นเพราะปัจจัยของภาครวมของตลาดโลกนะที่มีการใช้ทรัพยากรในการผลิตสินค้าเป็นอย่างมากนะก็จะเห็นว่าในปี สองสอง เนี่ยมี อาร์ โอ อี ถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะขณะที่ปี สองสี่ เนี่ยมี อาร์ โอ อี สามจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแน่นอนว่า อาร์ โอ อี ค่าที่มากก็คือค่าที่ดีนะครับ ถัดมา อาร์ โอ เอ นะ ซึ่งก็คือผลตอบแทนจากสินทรัพย์หนึ่งก็ก็จะเห็นว่าในปี สองสอง น่ะก็จะมี อาร์ โอ เอ ถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และปัจจุบันปี สองสี่ เนี่ยมี อาร์ โอ เอ ใน quarter สองนี่ หก ประมาณ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถัดมาดูที่งบแสดงฐานะการเงินก็จะเห็นว่า สินทรัพย์รวมของบ้านปูเนี่ยก็มีการเติบโตขึ้นจาก สามแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาทขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับปัจจุบันเนี่ย quarter ที่สองปี สองสี่ นะมีสินทรัพย์ สี่แสนห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย ล้านบาทถือว่ามีสินทรัพย์รวมที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องและในส่วนของที่ดินอาคารอุปกรณ์หรือว่า พี พี อี เนี่ยก็มีการเติบโตขึ้นเช่นกันนะจาก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทในปี สองหนึ่ง เนี่ย ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทในปี สองสี่ quarter ที่สองนะครับก็จะเห็นว่าทั้งสินทรัพย์รวมแล้วก็ พี พี อี เนี่ยของบ้านปูมีการขยับขึ้นเรื่อยๆแสดงให้เห็นว่าบริษัทบ้านปูเนี่ยมีการเติบโตมีการลงทุนแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับถัดมาในส่วนของกำไรสะสมนะ จากภาพของบ้านปูเนี่ยเขามีการจ่ายปันผลในระดับที่ดีนะเนื่องจากกำไรสะสมเนี่ยก็คิดจากกำไรสะสมต้นงวดนะบวกด้วยกำไรสำหรับปีในปีนี้ก็คือกำไรในปีนี้ ลบด้วยเงินปันผลที่จ่ายออกมานะ คือพูดง่ายๆถ้ากำไรในปีนี้มากกว่าเงินปันผลเนี่ยแน่นอนกำไรสะสมมันก็จะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะซึ่งถ้าเรามาดูย้อนหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าในปี สองหนึ่ง เทียบกับปี สองสอง เนี่ยมีกำไรสะสมเนี่ยกระโดดขึ้นมาสูงมากนะในปีเดียวนะครับแล้วก็และปัจจุบันปี สองสี่ เนี่ยก็ quarter ที่สองแล้วนะครับกำไรสะสมก็อยู่ที่ระดับ หนึ่งแสนสองพัน ล้านบาท ก็จะเห็นภาพประมาณนี้นะครับแน่นอนกำไรสะสมควรจะมีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆทุกปีทุกปีนะแสดงให้เห็นว่าบริษัทมีกำไรที่เติบโตขึ้นนะครับ ถัดมา มาดูที่งบกระแสเงินสดเพื่อให้เห็นภาพการดำเนินงานของกิจการนะครับกระแสเงินสดมีสามอย่างนะกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานกิจกรรมลงทุนแล้วก็กิจกรรมจัดหาเงินนะครับเราเริ่มจากกระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานก่อนก็จะเห็นว่า กระแสเงินสดจากกิจกรรมดำเนินงานคืออะไรนะก็ เอาง่ายๆว่า มันคือการขายของได้ ลบด้วยเงินสดที่จ่ายออกไปจากการดำเนินงานซึ่งแน่นอนถ้าเกิดเรามองภาพธุรกิจของการผลิตพลังงานเนี่ยในการดำเนินงานเนี่ย ควรจะเป็นบวกอย่างต่อเนื่องใช่ไหมฮะซึ่งก็สังเกตจากปี สองหนึ่ง กับ สองสอง เนี่ยก็มีกระแสเงินสดที่ค่อนข้างดีนะแต่ทีเนี้ยในปี สองสาม เนี่ยก็อาจจะมีกระแสเงินสด ในการดำเนินงานติดลบบางช่วงนะ quarter สองกับ quarter สี่นะซึ่ง เขาก็อาจจะไปซื้อวัตถุดิบนะหรือว่าสำรองวัตถุดิบมันก็เลยทำให้ ในส่วนของกระแสเงินสดในกิจกรรมดำเนินงานเนี่ยมีการติดลบไปบ้างแต่ในภาพรายปีก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับที่ระดับ สี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะและในส่วนของปี สองสี่ เองเนี่ยอันนี้ยังไม่ใช่นะครับผมผูกสูตรไว้นะ คิว หนึ่ง เนี่ยมีติดลบ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะส่วน คิว สอง เนี่ยมีกระแสเงินสดอยู่ในระดับที่ดีนะเป็นบวกถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับซึ่ง สะท้อนให้เห็นว่าบริษัทบ้านปูเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีนะเมื่อเทียบเมื่อเทียบกับ quarter ที่สองในปีที่ผ่านๆมาก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับปี สองสอง เลยทีเดียวนะครับก็จะทำให้เราเห็นภาพในการดำเนินงานประมาณนี้นะครับ อ่านิดนึงครับกระแสเงินสดที่เป็นบวกเนี่ยในการดำเนินงานก็คือกิจการเนี่ยสามารถขายของได้มากกว่าจ่ายเงินออกไปนะครับจากการดำเนินงานนั่นเองนะ ถัดมาในส่วนของกิจกรรมลงทุนนะ อ่าอันนี้ ผูกสูตรไว้นะครับ ในการลงทุนเนี่ยก็จะเห็นว่า บ้านปูเนี่ยเขามีการจ่ายเงินสดออกไปเพื่อซื้อทรัพย์สินนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินอาคารและอุปกรณ์หรือว่าการลงทุนเพิ่มเนี่ยในกระแสเงินสดจากกิจกรรมลงทุนก็จะเห็นว่าบ้านปูเนี่ยมีการลงทุนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองหนึ่ง เป็นต้นมาครับปี สองหนึ่ง มีการลงทุนทั้งปีประมาณ เก้าพัน ล้านนะปี สองสอง เนี่ยประมาณ หมื่น ล้านนะแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงปี สองสาม เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับซึ่งก็ถือว่ามีการลงทุนอย่างต่อเนื่องแล้วก็ ถ้าพูดถึงในครึ่งปีแรกของปี สองสี่ เนี่ยก็ถือว่ามีการลงทุนประมาณ สี่พันสองร้อย ล้านบาทนะก็ ถือว่ามีการลงทุนอยู่ในระดับที่สูงอย่างต่อเนื่องนะครับ กระแสเงินสดติดลบในการลงทุนคือการจ่ายเงินสดเพื่อซื้อหรือสร้างที่ดินอาคารและอุปกรณ์หรือว่า พี พี อี นะครับถัดมาในส่วนของกระแสเงินสดในการจ่ายปันผลนะส่วนนี้เนี่ยโดยทั่วไปก็มักจะอยู่ในกระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดหาเงินนะครับ ก็ต้องบอกว่าบ้านปูเนี่ยมีการจ่ายเงินสดในการปันผลเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงอย่างต่อเนื่องนะ จากในปีสองสองสองใช่ไหมฮะที่เขาสามารถทำผลงานได้ดีนะในส่วนของกำไรหรือว่ารายได้นะเดี๋ยวย้อนกลับไปดูนิดนึง นี่ฮะ ในส่วนของกำไรสุทธิใช่ไหมฮะที่เขาสามารถทำกำไรได้ ตลอดทั้งปีเนี่ยอยู่ในระดับที่ประมาณ สี่หมื่น ล้านบาทซึ่งแน่นอนกำไรตรงนี้มันเกิดจากในส่วนของ quarter ที่สามก็ส่วนหนึ่งดังนั้นเนี่ย ในการจ่ายปันผลสำหรับ ครั้งที่สองเนี่ยมันคือผลประกอบการของครึ่งปีแรกนะ ดังนั้นเงินก้อนนี้ยังจ่ายไม่ทันในปีนี้ในปีสองสองนะฮะซึ่งมันก็เลยจะทำให้เงินก้อนกำไรก้อนนี้จะนำไปถูกจ่าย ในส่วนของผลดำเนินงานของครึ่งปีหลังของปีสองสองซึ่งก็คือจะเป็นการจ่ายในปีสองสามนั่นเองนะครับ แน่นอนมันก็ชัดเจนว่า ถ้าในกำไรใน quarter สามของปี สองสองเนี่ยมันก็คือครึ่งปีหลังนะซึ่งแน่นอนมันก็จะมาประกาศจ่ายในในช่วงของต้นปีแรก ของปี สองสาม นะครับซึ่งก็คือผลการดำเนินงานของครึ่งปีหลังของปี สองสองนั่นแหละฮะ ซึ่งก็แน่นอนนะกว่างบที่จะประกาศออกมาเนี่ย มันก็จะมาบันทึกใน quarter ที่สองนึง <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วให้เราเข้าใจว่ามันคือผลการดำเนินงานของครึ่งปีหลังของปีที่ผ่านมานะครับ ก็แน่นอนอ่าว่าอ่ากำไรเยอะนอกจากจะเอาไปลงทุนแล้วเนี่ยเขายังสามารถแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาจ่ายปันผลได้ในระดับที่สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งภาพนี้ก็สะท้อนว่าบ้านปูเนี่ยมีการจ่ายปันผลอยู่ในระดับที่ดีอย่างต่อเนื่องแล้วก็อยู่ในระดับที่สูงนะครับก็ถือว่าเป็น High Dividend เป็นองค์กรที่มีการจ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอและ ในระดับที่สูงเป็น High Dividend นะครับทีนี้ในเรื่องของการประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ยผม อยากจะใช้วิธี Multiple Method นะก็คือใช้ พี อี ของอุตสาหกรรมมาหารมาใช้ในการประเมินราคาหุ้นนะอันดับแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าบ้านปูเขาอยู่ในเซ็ตร้อยนะเซ็ต ซี แอล เอ็ม บี เซ็ต เอช ดี แล้วก็เซ็ต อี เอส จี นะก็ถือว่าเป็นธีมในการลงทุนของ กองทุนที่จัดตั้งขึ้นมานะครับแล้วก็อยู่ในส่วนของ อี เอส จี Rating Triple A นะ เป็นที่หมายตาของการลงทุนของกองทุน อี เอส จี เลย ทีนี้ในการประเมินมูลค่าเนี่ยก็ผมจะแสดงให้เห็นทั้งตลาดนะครับว่าอย่างหุ้นกลุ่มพลังงานและสาธารณูปโภคเนี่ยก็ต้องบอกว่า ทำให้เห็นทั้งตลาดทั้ง bcpg บ้านปู B บ้านปู Power นะครับ B Grim ckpower อี เอ Eco gpsc Gulf แล้วก็ gunkul เนี่ย ก็จะแสดงให้เห็นว่าทั้งตลาดเนี่ยมี อาร์ โอ เอ และ อาร์ โอ อี อยู่ในระดับที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ รวมถึงมี พี อี ของแต่ละบริษัทอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะใช้วิธี พี อี Multiple ก็คือเอา Average พี อี ของทั้งตลาดเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะครับ มาคูณด้วย อี พี เอส นะก็คือกำไรต่อหุ้นของแต่ละบริษัทนะอย่างกำไรต่อหุ้นของบ้านปูเนี่ยก็คือ จุดหกสอง นะครับเมื่อคูณกับ ยี่สิบเจ็ด ที่เป็น พี อี เฉลี่ยอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะได้ราคาในการประเมินมูลค่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดเก้าห้า บาทต่อหุ้นนะซึ่งถ้าเผื่อ Margin of Safety สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะได้ราคาที่เหมาะสมอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด บาทต่อหุ้นนะซึ่งปัจจุบันราคาที่ผมบันทึกไว้เนี่ยในวันที่ สิบห้า เดือนเก้า ก็ต้องบอกว่า <laughs> อยู่ที่ระดับประมาณ หกจุดหนึ่งศูนย์ บาท ถือว่ามี upside หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่า upside ค่อนข้างเปิดนะครับสำหรับบ้านปูทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับผลประกอบการของบ้านปูด้วยเช่นกันนะประกอบกับธุรกิจ ในภาคการผลิตของแต่ละประเทศเนี่ยมีการเติบโตขึ้นไหม เอาง่ายๆถ้าเกิดมีการเติบโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะ consume การใช้พลังงานใช่ไหมฮะดังนั้นบ้านปูที่กระจายอยู่ในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะได้ผลประโยชน์ไปด้วยนั่นเองนะครับผมก็ทำราคาให้เห็นทั้งตลาดนะครับถ้าใครสนใจหุ้นตัวไหนเนี่ยแล้วก็อยากเข้าไปศึกษาต่อเนี่ยก็สามารถลงรายละเอียดแล้วก็ไปศึกษาต่อกันได้นะครับทำคลิปเดียวในคุ้มเลยก็จะเห็นการประเมินมูลค่าทั้งตลาดนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ทั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดใครสนใจหุ้นบ้านปูนะอยากดูว่า valuation ในการประเมินมูลค่ารูปแบบอื่นๆเนี่ย มีรูปแบบไหนบ้างนะครับจากที่เราเห็นบ้านปูเนี่ยมีการบวก จุดแปดห้า นะครับหรือว่าเป็นการบวกถึง สิบสองจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันราคา เจ็ดจุดสี่ศูนย์ บาทนะถ้าใครอยากดูบทวิเคราะห์ก็ไปดูที่พิมพ์อย่างเงี้ยบ้านปู บ้านปู ปึ๊บ อ่ามันก็จะมีแท็บขึ้นมานะครับ มีแท็บอย่างนี้ภาพรวมราคาย้อนหลังเราเข้ามาดูที่ความเห็นนักวิเคราะห์ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีราคาของบ้านปูนะที่ท่านนักวิเคราะห์เนี่ยได้สรุปเอาไว้นะครับปัจจุบันเนี่ยมีหกโบรกในการ recommend นะครับให้ซื้อสองให้ถือสามนะครับแล้วก็ให้ขายหนึ่งนะซึ่ง ปัจจุบันแล้วเนี่ย เอาจริงแล้วในการในบทวิเคราะห์นี้นะครับทำไว้ประมาณตั้งแต่ช่วงเดือนหกถึงเดือนแปดนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ได้มีบทวิเคราะห์ในเดือนที่เก้าออกมานะครับซึ่งถ้ามีบทวิเคราะห์ใหม่อัปเดตมาเนี่ยก็ให้มาดูที่ความเห็นนักวิเคราะห์ตรงนี้นะครับอาจจะเห็นราคาที่เปลี่ยนแปลงไปนะเพราะว่าบ้านปูเนี่ยเขาก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ นะก็น่าจะประมาณนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเห็นว่าคลิปเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วย ก็ฝากคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้จะได้เป็นประโยชน์กับผู้อื่นด้วยถ้าเกิดฝากกดไลค์กดหัวใจอะไรก็ได้นะครับ <laughs> ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ ถ้าเกิดใครนะที่ยังสงสัยอยากได้ข้อมูลเพิ่มหรือว่าอยากสนใจหุ้นตัวไหนก็สามารถทัก มาพูดคุยกันได้นะทั้งในส่วนของ Facebook หรือว่า ไลน์ นะครับก็ติดต่อทักเมสเสจมาทักทายกันได้ครับงั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ